สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดีวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะประจำวันอาทิตย์ค่ะ เพื่อทำการเทรดในวันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคมนั่นเองค่ะทุกคนสำหรับเสาร์อาทิตย์ค่ะจะเป็นช่วงเวลาของตลาดปิดนะคะ ตลาดจะไม่วิ่งกราฟจะไม่วิ่งนะ กราฟจะวิ่งจันทร์ถึงศุกร์เหมือนเราทำงานจันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะ หลายคนถามโค้ชแพมว่าโค้ชแพมเวลาประเทศไทยนะเป็นวันหยุดแบบเนี้ยกราฟหยุดไหมไม่หยุดนะ เราซื้อขายแบบตลาดโลกนะคะ เราไม่ได้อิงตลาดไทยนะ เราซื้อขายกับตลาดโลกค่ะนะคะช่วงวันหยุดก็จะเป็นวันที่ 1 ปีใหม่ก็คือปีใหม่ก็คือทั้งโลกเลย แล้วก็จะมีวัน นะคะคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะหยุดนะคะแล้วก็จะเป็นวัน Easter Day อะไรอย่างเงี้ยค่ะหยุดนะแต่ว่าถ้าเป็นเทศกาลของไทยเนี่ยไม่หยุดนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาว่ากันเลยเพราะพรุ่งนี้ตลาดเปิดนะคะเดี๋ยวเรามาย้อนดูในส่วนของ time frame week นิดนึงค่ะในส่วนของ time frame week ค่ะสัปดาห์นี้จบเป็นแท่งแดงและแดง 2 แท่งแบบนี้เขาเรียกว่า PA sell นะเทรดเดอร์ อันนี้เขาเรียกว่า weak PA sell คือ weak PA sell ก่อนหน้านี้ไม่ลงนะ <laughs> weak PA sell นะหลาย week 3 week ไม่ลงเพราะว่ากราฟเป็นเทรนขึ้นค่ะ เดี๋ยวต้องดูว่า week เนี้ยจะลงหรือเปล่านะคะ week นี้จะลงหรือเปล่า เพราะดูเนี้ยเทรนยังแข็งแรงอยู่นะ และเมื่อโค้ชแพมย้อนดูมันเนี่ยมันบอกว่าขึ้นนะ <laughs> มันนี่คือแท่งส่งต่อชัดๆเลยค่ะเทรดเดอร์ เดี๋ยวเรามาดูกันในแต่รายละเอียดแต่ละวันนะDay ของวันศุกร์จบนะคะถอดไส้นะคะถอดไส้ตรงนี้ให้ความหมายว่ามีแรง buy แล้วก็คือเบรกอะค่ะเบรกนะ อันนี้เป็นการเบรกนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้ gap จบแดงปุ๊บอันนี้ต้องเล่นหน้า sell แต่ว่าถ้า gap จบเขียวปุ๊บอันนี้ต้องอาจจะมอง buy ขึ้นไป เพราะว่าเขาตั้งอยู่ area แนวรับพอดีค่ะ ตรงนี้เป็นแนวรับในส่วนของ time frame H4 นะ ในส่วนของ non-farm นะคะที่ผ่านมาวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน non-farm อย่างที่บอกว่าโค้ชแพมแจ้งว่าตรงนี้มันเป็นแนวต้านนะคะ ต้านก็คือต้านต้านแนวต้านเอาไว้ sell อะนะแนวรับเอาไว้ buy เวลาโค้ชแพมวิเคราะห์กราฟหรือว่าท่านที่มาติดตามโค้ชแพมใหม่นะคะเวลาโค้ชแพมบอกว่าไอ้นี่แนวต้านนะแนวต้านเนี่ยเขาเอาไว้ sell นะคะเอาไว้ขาย แนวรับเขาเอาไว้ buy หรือเอาไว้ซื้อนั่นเองแนวรับเนี่ยเขาเรียกว่าราคาที่ถูกแนวต้านคือราคาที่แพงนะคะธรรมชาติก็ต้องซื้อถูกไปขายแพงถูกไหมคะดังนั้นเวลากราฟก่อนอันนี้คือเป็น sideway นะคะตรงโค้ชแพมเราบอกว่าตรงนี้มันเป็นแนวต้านนะเพราะก่อนหน้านี้มันเป็นกรอบค่ะ กรอบการวิ่งของนะคะในส่วนของ time frame H4 เขาเรียกพักตัว อันนี้ลักษณะของกราฟพักตัวแล้วเวลากราฟหลุดลงมาแล้วก็จะมาเจอแนวรับแนวรับปุ๊บดันราคาขึ้นไปตรงนี้เป็นแนวต้านปั๊บเลย เวลาเจอแนวต้านปุ๊บอะค่ะนะคะแล้วก็อาจจะกดราคาลงมาที่ area แนวรับอีกครั้งหนึ่งซึ่งตรงนี้อยู่ที่ว่าตลาดจะออกอะไรเดี๋ยวโค้ชแพมวาดภาพให้เห็นนะคะเพื่อทุกคนนะคะได้มองภาพกราฟออกนี่ไงจำนะนี่เลยเนี่ยโค้ชแพมบอก VIP ว่าเมื่อวันนั้นอ่ะเนี่ยไอ้นี่มันต้านนะเนี่ยแนวต้านเนี่ยเขาเอาไว้ sell นะดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับท่านที่เรียนกับโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex นะคะในคลาสเรียนเนี่ยคุณจะมีคลิปวิเคราะห์ที่โค้ชแพมส่งเข้าไปเฉพาะ VIP นะคนที่ลงคลาสเรียนไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานทอง5นาทีออนไลน์ทอง5นาทีเจอตัว หรือว่านะคะ private course ตลอดชีพอะไรเงี้ยเพราะ private course รุ่นยังไม่มีนะคะมีแต่ private course ตลอดชีพที่สามารถลงทะเบียนครั้งเดียวแล้วอยู่กันได้ตลอดชีพเลยนะคะซึ่งโค้ชแพมก็จะมีการวิเคราะห์กราฟแล้วก็วางแผนการเทรดให้กับเทรดเดอร์อย่างนี้เลยค่ะทุกคลิปที่คุณเห็น ภาพต่างๆตรงนี้นะคะ VIP จะได้นะคะตั้งแต่เช้าเย็นๆเช้าเย็นๆนะคะซึ่งนี่คือการวิเคราะห์กราฟที่โค้ชแพมจะวางแผนให้กับเทรดเดอร์เป็นคลิปสั้นแล้วก็บอกคุณว่าวันนี้จะต้องเล่น buy เล่น sell ซึ่งความรู้พวกนี้จะได้เฉพาะกลุ่ม VIP ที่นะโค้ชแพมนะคะดูแลหรือว่าท่านที่ลงทะเบียนเรียนนะคะเพราะท่านจะได้เรียน 1 ห้องเรียน Facebook ปิดที่เป็นคลิปความรู้เทคนิคการเทรดทั้งหมด 2 ในจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยท่านจะได้คำวิเคราะห์กราฟนะคะว่าวันนี้ต้องแผนต้องอะไรต้อง buy ต้อง sell และเวลาไหน sell เวลาไหน buy และแท่งไหน buy ได้แท่งไหน sell ได้ซึ่งโค้ชแพมจะวางแผนให้กับเทรดเดอร์ก่อน ซึ่งตรงนี้เหมาะสำหรับเทรดเดอร์ที่ต้องการฝึกฝนโดยการมีครูมีโค้ชนะฮะที่ต้องการให้แบบว่านะคะบอกทางว่ากราฟจะไปที่ไหนยังไง หลังจากนั้นคุณก็ค่อยๆจดจำนะเทรดเดอร์การมาเรียนที่นี่คือครูจะบอกทั้งหมดเลย แต่การที่เราจะได้กำไรหรือว่าเราเข้าใจหรือไม่เข้าใจเราจะต้องเรียนรู้ฝึกฝนในแต่ละวันทุกๆวันค่ะ และสิ่งนี้คือโค้ชแพมนะคะปั้นลูกศิษย์มาแบบเยอะแยะมากมายโค้ชแพมรู้ว่า 1 ปีเนี่ยทำให้ลูกศิษย์โค้ชแพมสามารถทำเงินในตลาดนี้ได้อย่างแน่นอน ส่วนว่าคุณจะเชี่ยวชาญมากน้อยอย่างที่บอกว่าเวลาเราไปเรียนอะไรก็ตาม ถ้าเราไปเรียนช่างอะไรก็ตาม แต่ถ้าเราไม่เคยฝึกลงมือทำเราจะไม่มีทางเข้าใจค่ะ ถ้าคุณไปเรียนแพทย์เรียนหมอคุณไปเรียนนะคะในศาสตร์เฉยๆนั่งเรียน แต่ถ้าคุณไม่ลงมือปฏิบัติคุณก็จะไม่มีทางเข้าใจ ดังนั้นนะคะอาชีพทุกอาชีพค่ะต้องบอกว่ามันจะต้องเกิดการฝึกปฏิบัตินะคะ อาชีพเทรดเดอร์ของเราเช่นกันนะคะมาต่อเลยนะคะในส่วนของกราฟคือก่อนหน้านี้น้องเป็นเทรนขึ้นนะคะ ซึ่งโค้ชแพมก็จะวาดแบบนี้แหละให้ดูนะคะว่าแล้วกราฟมันก็พักตัวพักตัวพักตัวปุ๊บปรากฏว่าค่ะกราฟไม่หลุดด้านบนนะคะกราฟ test ลงมา test แนวรับเห็นไหมฮะเวลากราฟทะลุตรงนี้แล้วเขาเรียกว่าหลุดกรอบค่ะ เวลากราฟหลุดกรอบปุ๊บดันนะคะขึ้นไปตรงนี้เป็นแนวต้าน คราวนี้แนวต้านมันมีอยู่ว่า 1 ต้านแล้วลงมา ลงมาแล้วลงมาฝั่งนี้เลยไหมนี่คือการกลับตัวนะ อันนี้ก็จะกลับตัวก็จะทำให้ week เนี่ยเป็นแดงนะคะ ถ้ากราฟลงมาแบบนี้เป็นแดง แต่ถ้าไม่ใช่ปุ๊บแล้วกราฟนะคะดันเลือกเทรนแล้วก็ดันราคาขาขึ้น อันเนี้ยมันก็จะเป็นสูตรการขึ้น อันนี้เขาเรียกว่าเทรนขึ้นนะเทรนขึ้น ดังนั้นสิ่งที่ต้องถามก็คือต้องมองปลายถูกปะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะ ดังนั้นพรุ่งนี้ต้องบอกว่ากราฟเนี่ยต้องเช็คดีๆว่าน้องอ่ะยืนเหนือต้านนี้ไหม ถ้ามีเหนืออันนี้ลง ถ้ายืนเหนือปุ๊บอันนั้นขึ้นนะคะ ซึ่งจะทำให้ day นั้นออกเป็นเขียวนะ ดังนั้นพรุ่งนี้ต้องดูกราฟดีๆอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จะส่งตรงไปที่เพจแม่บ้านเทรด Forex ช่อง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok นะคะที่เป็นโซเชียลในการแบ่งปันความรู้สำหรับโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex ต้องบอกว่าคลิปความรู้ที่โค้ชแพมสอนตลอดเวลา 6-7 ปีเนี่ยจะปีที่ 8 เนี่ยมันเป็นคลิปสอนฟรีทั้งหมดเลยนะ หลายคนถามว่าโค้ชแพมไม่สอนฟรีป้าสอนฟรีมา 8 ปีว่าท่านได้เห็นกันเนี่ยพี่น้องนะคะเจ้ากับเบิ้งได้เปียงนะคะอยากจะถามว่าอย่างนี้จริงๆว่าแบบโค้ชแพมไม่สอนฟรีป้าสอนฟรีมา 8 ปีนะคะบนน้ำเบิ้งได้เชียร์เด้อเดี๋ยวหัวก็มาเบิ้งจ้ะยินดีต้อนรับพี่น้องนะคะมาใหม่มาเก่ากับบ่เป็นยังนะคะคลิป YouTube มีอยู่ป้าว่ามันเป็นหมื่นคลิปแล้วพี่น้อง ถ้ากันไปน้ำเบิ้งนะพี่น้องเด้อนะคะสอนจุดปากเปียกปากแฉะแล้วค่ะนะคะ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่านะคะผู้ใดหัวกับมาใหม่กันนะคะค่อยๆเรียนรู้ไปนะพี่น้องเนาะนะมูเพิ่นกับหูจนว่าแหละนะคะก็เป็นแม่บ้านเทรด Forex เนี่ยเนาะเพิ่นฮู้เบิดประเทศเบิดโลกแล้วพี่น้องแต่มูเจ้าหัวก็ฮู้จักกับบ่เป็นหยังดอกจ้านะคะค่อยๆพูดจักกันไปนะคะเอานะต่อไปจ้าพี่น้องคะนะคะ พอไปว่ามาปกติก็ทั้งปฏิไปฟอยอยู่เพจมาเนี่ยเพราะวันอาทิตย์นะคะช่วงนี้ก็พักแต่พี่น้องเนาะนะดูแลสุขภาพร่างกายจักหน่อยนะคะร่างกายนะคะเฮานี่เฮาดูแลได้ผู้เดียว ผู้ใดบอกว่าสุขภาพดีเด้อสุขภาพดีเด้อเพิ่นก็เว้าได้ซื่อๆละค่ะคนที่จะดูแลสุขภาพเฮาได้ก็คือตัวเฮาเด้อพี่น้องเอ้ยนะคะอ่ะนะคะรักทุกคนนะคะรักทุกคนการที่จะรักทุกคนได้ต้องรักตัวเองก่อนไม่งั้นไม่สามารถรักใครได้เลยนะคะอย่างที่บอกไปในส่วน time frame H4 นะคะทุกคน time frame H4 เนี่ยเป็นลักษณะของกราฟนี่กำลังเลือกอยู่นะ อย่างที่บอกว่าคือเนี่ยน้องเนี่ยอยู่แบบนี้นะ เนี่ยอยู่แบบนี้ ดังนั้นสิ่งที่น้องจะทำเวลากราฟบีบสามเหลี่ยมคืออะไร เดี๋ยวเลือก เดี๋ยวเลือกถ้าดันขึ้นสูงพรุ่งนี้ก็คือต้องเล่นหน้า buy ในส่วนของ time frame H4 เพราะมันเป็นการหลุดกรอบ ถ้าแบบนี้ปุ๊บก็คือนี่เลย แต่ถ้าสมมติว่าถ้าขึ้นไม่ได้ปุ๊บก็ต้องกดราคาลงอันเนี้ยนะคะจะทำให้ day แดง ในส่วนของ H1 ก็จะหน้าตาประมาณนี้เห็นไหมดังนั้นอยู่ที่ว่าตลาดจะเลือกอะไร คือพรุ่งนี้มันจะมีแนวต้านอยู่ 2 จุด คือจุดนี้และจุดนี้ นะคะโค้ชแพมจะให้อยู่จุดประมาณจุดนี้ อยู่ที่ว่าตลาดจะเลือกอะไรนะ ซึ่งตรงนี้ต้องดู pattern และดูแท่งเทียนดีๆ น้องกำลังเลือกในส่วนของ time frame H4 จะเห็นได้ว่ากำลังบีบนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่ากราฟพวกนี้ไม่ได้สร้าง high ใหม่นะ ต้องสร้าง low นะ บอกไว้ก่อน ถ้ากราฟตรงนี้ไม่สร้าง high ใหม่ เขาจะสร้าง low หมายความว่าเขาอาจจะขึ้นไปตรงแถวๆนี้แล้วถ้าขึ้นไม่ได้ค่ะ ก็จะกดราคาลง ซึ่งจะทำให้ day กลายเป็นแดงนะดังนั้นต้องเช็คกราฟดีๆเพราะแพมแนะนำว่าวันจันทร์อย่าฟาววันจันทร์อย่าพากันฟาวหลายนะค่อยๆ รอกราฟชัดเจนก่อนค่อยเข้า การที่เป็นเทรดเดอร์นะเขาแบบแนะนำว่าคุณมีแค่ระบบการเทรดที่ดีที่สุดของคุณนะแล้วคุณก็ทำเงินจากสิ่งนั้นซ้ำๆแค่นั้นเอง นะคะ หลายคนก็พยายามหาเทคนิคที่ดีที่สุด บอกได้เลยเทคนิคที่ดีที่สุดไม่มีในโลก ทุกเทคนิคเนี่ยมันจะมีอะไรที่เขาเรียกว่าอะไร โอกาสที่จะชนะหรือแพ้เนี่ยมันอยู่ที่ว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ยังไง แต่ต้องบอกว่าเทคนิคที่ดีที่สุดเนี่ยมันจะอยู่ที่เราด้วยนะ เราชอบแบบไหน สไตล์ไหนล่ะ สไตล์การเทรดแบบไหน ถือสั้นถือยาว หรือว่าถือ run trend หรือว่าชอบเก็บนะคะกำไรสบายใจในแต่ละวัน หรือว่า สไตล์ของเราไลฟ์สไตล์ของเราชอบแบบไหน แนะนำว่าหาให้เจอแล้วคุณก็มั่งคั่งร่ำรวยได้เช่นกัน ได้ทุกเทคนิคโค้ชแพมมองว่ารวยได้ทุกเทคนิคค่ะ อยู่ที่เราชอบอะค่ะนะดังนั้นก็ให้ไอเดียว่าก็หาตัวเองให้เจอ <laughs> การเป็นเทรดเดอร์บอกได้เลยคุณไม่ต้องไปหาใครหาตัวเองให้เจอว่าตัวเองชอบอะไรนะคะไม่มีอะไรที่ดีที่สุดนะคะสำหรับทุกๆคน แต่ก็จะดีกับบางคน คนส่วนใหญ่ คนส่วนมาก คนส่วนน้อยแค่นั้นเองค่ะนะคะดังนั้นก็เป็นกำลังใจทุกคนนะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในอาชีพพรุ่งนี้ถ้ากราฟจะเป็นเทรนขึ้นจะหน้าตานี้ แต่ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้กราฟเป็นเทรนลงก็จะหน้าตาแบบเนี้ยนะคะแล้วก็จะกดราคาลง นะอาจจะมีโยกตอนท้ายๆนิดนึงสมมติว่าในถ้าลงมาข้างล่างก็จะโยกแล้วก็กดราคาลง นะเดี๋ยวถ้ากราฟเป็นเทรนขึ้นก็น้องก็จะไต่ราคาขึ้นด้านบนนะดังนั้นพรุ่งนี้นะคะรอให้กราฟชัดเจนก่อนไม่ตรงก็ไม่เทรดไม่ชัวร์ไม่ชัดก็ไม่เอานะคะก็ขอให้ท่านนะคะประสบความสำเร็จในอาชีพการเป็นเทรดเดอร์คือมันจะต้องอาศัยการเรียนรู้ค่ะ ศึกษาฝึกฝนมันคือความเชี่ยวชาญอะถามโค้ชแพมมันคือความเชี่ยวชาญอะความเชี่ยวชาญเฉพาะใครที่แบบเชี่ยวชาญมากก็รวยมากอะค่ะใครบอกว่าอู้ยากจังถ้ายากตั้งแต่วันนี้ก็มันก็ไม่ได้อะค่ะเพราะการที่คุณจะประสบความสำเร็จในอาชีพอะไรนะคุณจะต้องมุ่งมั่นตั้งใจมากพอ โค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนที่โคตรมุ่งมั่นตั้งใจเลย จึงได้ผลลัพธ์นะคะ ดังนั้นถ้าถามว่าถ้าคุณจริงจังกับมันอ่ะคุณก็ได้มันตลาดเนี้ยแล้วต้องถามตัวเองก่อนว่าถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ใหญ่อ่ะคุณจริงจังมากพอไหมถ้าจริงจังมากพอมันก็ได้กันทุกคนนั่นแหละนะคะแนะนำว่าจริงจังนะถามตัวเองว่าเฮ้ยเราจะรวยจริงป่ะเราตั้งใจรวยป่ะถ้าเราตั้งใจรวยเราก็ต้องเรียนรู้นะคะเราก็ต้องศึกษาทำให้เราเข้าใจและเข้าใจด้วยตัวเราเองด้วยครูโค้ชไม่อยู่ไม่เป็นไรฉันรู้แล้วฉันรวยได้แบบนั้นเลยค่ะดังนั้นนะคะสิ่งหนึ่งที่เราต้องถามตัวเองกลับมาถามตัวเอง ความรวยเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราลงมือทำ นะคะเราไม่สามารถที่จะนะคะไปให้ใครมาทำให้เราไม่ได้หรอกนะมีแต่เราเนี่ยจะต้องลงมือทำเพราะมันเป็นความรวยที่ยั่งยืนความรวยที่ยั่งยืนสำหรับโค้ชแพมคือมันต้องลงมือทำด้วยตัวเองค่ะ นะคะและความรวยที่นะคะมาด้วยวิธีการอื่นๆอันนั้นก็ถือว่าเป็นความโชคดี แต่แนะนำว่าการรวยด้วยตัวเองเนี่ยโคตรมีความสุขเลยค่ะเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะคะก็ขออวยพรทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จและก็มั่งคั่งร่ำรวยตลอดไปนะคะคลิปนี้เนี่ยส่งเข้าไปค่ะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองสำหรับวันพรุ่งนี้แล้วก็สำหรับพรุ่งนี้เช้าค่ะ VIP นะที่เรียนกลุ่มไลน์เรียนคอร์สกับโค้ชแพมไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานนะทอง5นาทีออนไลน์ทอง5นาทีเจอตัวทอง5นาทีเจอตัวสัปดาห์หน้าพบกันนะคะ 11-12 พฤษภาคมนี้ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะและสำหรับท่านที่เรียนออนไลน์ก็จะได้อยู่ในกลุ่มไลน์ได้โค้ชแพมจะมีการวิเคราะห์กราฟแล้วก็วางแผนการเทรดให้กับท่านทุกท่านอีกครั้งหนึ่งตอนสายๆพรุ่งนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่ไว้วางใจโค้ชแพมและโค้ชฐนโรจน์รวมทั้งทีมงานแม่บ้านเทรด Forex ที่มาร่ำเรียนวิชาและก็ศึกษาหาความรู้ที่นี่โค้ชแพมก็ตั้งใจและยินดีนะคะวิเคราะห์กราฟวางแผนให้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะตลอด ระยะเวลาที่กราฟวิ่งก็ขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจเรียนและเข้าใจนะคะแล้วก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จมากมายมหาศาลในตลาดนี้สวัสดีค่ะ